ภาพปิดท้ายวันนี้เป็นภาพมาจากมาเลเซียรามันขึ้นของค่ะโดยเฉพาะสินค้าที่เป็นประเภทสินค้าหนังเนี่ย
เอ้า อ๋อ
คือห้างถูกปิดมาเกือบ2 เดือนเขาล็อกดาวน์ได้รับคำยืนยันว่าภาพเหล่านี้เป็นภาพจริงที่ไปถ่ายจากในห้างมานะคะ
เขาถึงบอกว่าต้องเปิดแอร์ให้พวกมันอยู่อ่ะพวกกระเป๋าหนัง
ใช่หนังมันต้องหายใจ
เออ
เชื้อราก็จะเป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่ง จุลินทรีย์ก็คือสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กมากๆที่เรามองไม่เห็นนะคะเอาแต่ทำไมเราถึงจะเห็นเชื้อราได้ ก็เพราะว่า เชื้อราบางกลุ่มเนี่ยมันเจริญเป็นเส้นใย นะคะหลายเซลล์แล้วก็อยู่รวมๆกันกลายเป็นกลุ่มหรือเป็นเราเรียกว่าโคโลนี สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า อย่างขนมปังเนี่ยถ้าเราทิ้งขนมปังไว้ในห้องไม่ได้รับประทานนะคะทิ้งไว้ 3-4 วัน เราอาจจะเห็นเส้นใยฟูอยู่บนขนมปังนะคะอันนั้นก็คือในทำนองเดียวกัน และขนมปังก็เป็นอาหารอย่างดีนะคะเครื่องหนังเนี่ยก็จะเป็นอาหาร ที่จุลินทรีย์สามารถที่จะใช้ในการเจริญเติบโตได้นะคะเชื้อราอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นเชื้อราที่เจริญเป็นเซลล์เดียวนะคะแล้วก็แบ่งตัวโดยการแตกหน่ออันนั้นเราจะเรียกว่ายีสต์ซึ่งทุกคนอาจจะรู้จักยีสต์ที่ใช้ทำขนมปัง หรือว่ายีสต์ที่ใช้หมักไวน์หมักแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะอันนั้นก็จะเป็นกลุ่มเชื้อราอีกเช่นเดียวกันค่ะส่วนเชื้อราอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ก่อโรคในกลุ่มของพวกโรคกลาก นะโรคกลากโรคซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะติดต่อกันทางการสัมผัสนะทางผิวหนังได้ แต่ว่าเชื้อราที่เราเจอทั่วๆไปในอากาศในอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ก็จะไม่ค่อยเจอเชื้อกลุ่มนี้ค่ะกรณีที่มีการปิด ศูนย์การค้าต่างๆก็จะทำให้อากาศไม่มีการถ่ายเทนะคะแล้วก็เชื้อราก็สามารถที่จะ เจริญเติบโตโดยที่ไม่มีใครไปรบกวนนะคะพอโตขึ้นมากๆเข้าก็จะ สร้างเส้นใยแล้วก็สร้างสปอร์ซึ่งสปอร์เหล่านี้ก็สามารถที่จะถูกปล่อยออกไปในอากาศได้นะคะค่ะถ้าเป็นอย่างกรณีในข่าวแบบนั้นเป็นเยอะมากๆแบบนั้นเนี่ยก็ต้องอาศัย มืออาชีพนะคะที่เขาจะ มีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่จะป้องกันตัวเองแล้วก็ที่จะจัดการกับเชื้อได้นะคะซึ่งก็จะมีการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อฉีดพ่นเป็นสารเคมีกับอีกอันนึงที่ไปสืบค้นดูเนี่ยก็จะมีการใช้โอโซนนะจะมีเครื่องกำเนิดโอโซนซึ่งโอโซนก็สามารถจะกำจัดเชื้อได้รวดเร็วกว่าการใช้สารเคมีนะคะแต่ถ้าเผื่อเราพูดถึงกรณีในบ้านเรือนเรานะเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำเองได้นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขามีคำแนะนำเอาไว้ข้อที่หนึ่งเลยก็คือเราจะต้องป้องกันตัวเองก่อนก็ใส่เสื้อผ้าให้มิดชิดนะคะเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวใส่รองเท้าใส่แว่นตา สวมหน้ากากตอนนี้เราก็คุ้นเคยกันดีมากเลยกับหน้ากากกับเฟสชิลด์ต่างๆนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เชื้อมันมาสัมผัสกับเราได้มากอันที่สองก็คือทำความสะอาด ไม่แนะนำให้ใช้น้ำ ทำความสะอาดเพราะน้ำไม่มีฤทธิ์ที่จะไปฆ่าเชื้อนะคะต้องใช้เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อตัวที่ใช้ได้ก็จะเป็น 70% แอลกอฮอล์แต่ว่าประสิทธิภาพก็ยังสู้อีกตัวหนึ่งไม่ได้ก็คือตัวที่เป็นน้ำยาซักผ้าขาวหรือว่าเป็นคลอร็อกซ์ซึ่งเราสามารถจะหาซื้อได้ตาม ซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะคะซึ่งเราจะเอาคลอร็อกซ์เนี่ยมาผสมกับน้ำนะคะในอัตราส่วน1:12 เอามาเช็ดทำความสะอาด เราบอกว่าเชื้อรามีอยู่ทั่วไปในอากาศนะคะแล้วทำไมเราสูดหายใจเข้าไปทุกวันทุกวันถึงไม่เป็นอะไรเพราะว่านั้นมันมีปริมาณไม่มากในอย่างในกรณีเนี้ยถ้าเราเข้าไปเดินในศูนย์การค้าที่มีผลิตภัณฑ์เหล่านี้แล้วมีเชื้อรามากมายขนาดนั้นเนี่ยก็แสดงว่าในบรรยากาศแถวนั้นเนี่ยต้องมีสปอร์ เป็นจำนวนมากนะคะในบุคคลบางประเภทเนี่ยอาจจะมีความไวต่อสปอร์ของเชื้อรานะคะสูดหายใจเข้าไปอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้มีอาการน้ำมูกน้ำตาไหลคันตานะคะไอจามหรือถ้ามากๆก็อาจจะมีอาการหอบหืดเชื้อราก็เป็นจุลินทรีย์อย่างหนึ่งณตอนนี้เนี่ยน่าจะไม่น่ากลัวเท่ากับ COVID19 นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเกิดใช้มาตรการเดียวกันนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะใส่แมสทุกครั้งที่ออกไปไหนหรือว่า มีระยะห่างอะไรต่างๆอะไรเนี้ยก็ช่วยได้ค่ะช่วยได้ค่ะ